อ่ะสมมติว่า
ครับ
เราสองคนอะอย่างให้ยกตัวอย่างแบบว่าปอนกับภูวินอะถ้าพูดถึงความเป็นหนึ่งเดียวของเขาสำหรับเราอะคืออะไร
มาถึงหนึ่งเดียวของภูวินนะครับ
ใช่หนึ่งเดียวของภูวินสำหรับปอนอะคืออะไร
หนึ่งเดียวของภูวินสำหรับผมนะครับ
อืม
คือมันอาจจะมันอาจจะอธิบายเป็นเป็นแบบสิ่งของอย่างเดียวไม่ได้แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะเป็นรู้เพียงแค่หนึ่งเดียวเรารู้คนเดียวแล้วเราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอ่าเอาเป็นความลับแล้วกัน
อื ม
เหรอ
แต่ว่าเราก็จะมีเรื่องราวของเขาที่เราแบบเรารู้แค่หนึ่งเดียวนี่
<laughs> เราเป็นหนึ่งเดียวที่รู้
อืมโรแมนติกแบบหนึ่งเดียว
เออยังไงยังไง
นะ
ยังไงยังไง
เอ้ยผมบอกบอกไม่ได้ดิอย่างเงี้ยอืม
กุมกุมความลับไม่อยู่อ่ะไม่ได้
ความลับไว้อยู่เราเรารู้ว่าผมใช่จะเป็น feel แบบรู้กันแล้วกันแค่หนึ่งเดียวดีกว่า
เออ
<laughs> อืม
ต่างคนต่างรู้เรื่องของกันแค่หนึ่งเดียว
ครับ
อืม
ส่วนของเขาผมรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวที่เป็นตัว unique สำหรับเขาคือคือจังหวะครับ
อ่าอ่า
จังหวะเขาไม่มีใคร สามารถ ก๊อปปี้ได้หรอกครับผมรับรองทั้งจังหวะการเต้นแล้วก็จังหวะ comedy แล้วก็จังหวะ
นี่
จังหวะคุยกับคนอื่น
เออ คือจังหวะ comedy เนี่ยผมเห็นคนพูดเยอะมากเลยผมก็พยายามนึกอยู่ว่าเอ๊ะคือเขาบอก Dirty Laundry ที่ผมเล่นอีกเรื่องหนึ่งมันจะมีความตลกแต่เป็นตลกในจังหวะแปลกๆของผมซึ่งมันฮาซึ่งผมก็
อ่า
อืม
คิดว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงวะด้วยความอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะเสียงเราหรือเปล่า
ไม่คืออย่างเช่น ไม่ไม่ด้วยอย่างเช่นแบบเวลาแบบคนมันโยนมุกกันมาโยนแบบโยนมุกอย่างเช่นแบบโยนมุกไปชึบชึบชึบแล้วก็แห่พร้อมกันอ่ะ
อืม
เวลา
อ๋อไปแล้วกัน
เล่นมุกกับคุณอย่างเงี้ย
มันจะเออเออมันจะเออเออเออ
ผมจะแห่ปุ๊บแล้วผมก็จะแห่คนเดียว
มันจะแฮะอ๋อแล้วแล้วก็เราจะ
แล้วก็
delay
จะ delay ใช่มันจะมันจะ
อ่ะเฮ้
delay แบบหนึ่งจังหวะสองจังหวะใช่
อ่าฮะ
อืมแล้วเราเลยเคยคิดมาก่อนไหมว่าเราเป็นคนตลกหรือแบบอะไรพวกเนี้ย
จริงๆแล้วคือเมื่อก่อนเราเป็นคนขี้อายมากคือเราพื้นฐานเราสมัยเรียนเราเป็นคนตลกครับเราเป็นคนชอบแบบเล่นกับคนนู้นคนนี้เขาแบบ
อ่า
ก็ตลกกับแปลกๆที่ภูวินพูดจริงแล้วเพื่อนก็จะไม่ค่อยอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแซวแซวแล้วทีนี้แบบคือด้วยความที่เราเข้าวงการบันเทิงมาครั้งแรกเราเราอายไงเราเขินเรา
<laughs>
เออ
แบบไม่มีประสบการณ์ออกกล้องเราก็จะนั่งเงียบๆก่อนแต่พอด้วยความที่ประสบการณ์มันเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มแบบเริ่มรู้แล้วว่าเล่นยังไงทำยังไงก็เป็นตัวเองนะครับก็เป็นคนแบบเนี้ย
เออ อ่า อืมก็ยอมรับตอนนี้เป็นคนตลก
ก็ก็ยอมก็ยอมรับต้องให้คนอื่นตัดสินนะผมตลกหรือเปล่า จริงๆอาจจะหล่อมากกว่าก็ได้นะ
อืม เอ้
เอ้ย
ยโหวตเข้ามาโหวตเข้ามา
ก็มา
<laughs> ถ้าถ้าให้ภูวินโหวตก่อนเลยภูวินให้ไหม
โอ้
ผมให้ตลกก่อนเลยครับ
เราให้นั้นเลย
<laughs> ให้เลยครับ
เออ อ่ะ
เขาอะไรนะเขาหล่อแต่เขาแปลก
เขาหล่อแต่เขาแปลก
เข้ามาด้วยความหล่ออยู่ต่อด้วยความแปลก
อืม
ครับ
อ่ะแล้วสองคนเราอยากเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องอะไรสำหรับเราเราอยากให้ตัวเองแบบ เราอะอยากเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องอะไรหรือแบบเราอยากเก่งในเรื่องแบบเราเป็นที่สุดในเรื่องนั้นหนึ่งเดียว
ผมอยากผมอยากเป็นหนึ่งเดียวในในเรื่องของการเต้นครับนี่
เอ้
คือแบบว่าเราเป็นคนชอบเต้นใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าใช้ความสามารถตรงนี้ในการแบบได้แสดงออกเท่าไหร่บางกับว่า
อืม
ด้วยความเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างยากในการที่เราจะได้ออกงานโชว์คือสมมติจะได้โชว์ก็จะเป็น feel แบบมันคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็อยากจะแบบตั้งใจทำให้แบบว่าเออเราโชว์เต้นแบบ
อ่า
performance ดีๆแล้วสักวันหนึ่งเราก็ได้โชว์ให้คนได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
อื
เป็น feel feel นี้
อืมภูวินเหรอครับ
อืมส่วนของผมผมอยากจะเป็นหนึ่งเดียว
อืม
หนึ่งเดียวในแบบของตัวเองแล้วกัน
นี่หนึ่งในเดียวตัวเอง
อ่า
คือ แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมก็แค่อยากจะเป็นตัวเองให้
อืม
ได้เต็มที่ที่สุด
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่า ในโลกนี้ปกติเวลา
อืม
คุณเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็ไม่สามารถเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์กับทุกคนได้นั้นผมอยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนได้เห็น
ใช่
อืมไม่
จริง
อืม
ว่าอยู่ที่ไหนเราก็จะแบบเป็นตัวเอง
ๆวันหนึ่ง
อืมอย่างภูวินเรารู้สึกว่าในตัวเราเองอะเราพิเศษยังไงบ้างที่ทำให้เราแบบรักตัวเองมากขึ้นในทุกวัน
ไม่ครับก็แค่ก็แค่เป็นนิสัยที่ตัวเองเป็นแบบจริง
ใช่
อืม
ๆได้จริงๆเนี่ยแหละครับแค่นั้นเอง
อืม
อืมอย่างปอนล่ะรู้สึกว่าเขา พิเศษในตัวเขายังไง
พี่ความพิเศษในตัวเขาเราเขาเป็นคน
ใช่ใช่
energy switch ขั้นเทพคือยังไงเดียมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้แย่ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแบบ
จัดการอารมณ์ตัวเอง
จะโอ้โหสุดยอดเลยคือยอมรับว่าตอนถ่ายเพื่อนายอย่างเงี้ยมีไม่สบายบ้าง
อืม อืม
มีอาจจะแบบป่วยหรือแบบไม่สบายเขาก็มีอย่างเงี้ยตอนถ่ายอวสการเนี่ยก็คือแบบก็มีช่วงที่ไม่สบายแต่ว่าเรารู้แหละว่าอาการเขาอะแบบก็ป่วยอะคนป่วยก็จะเป็น feel เพลียๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
พอ action ปุ๊บเขาทำได้ทำได้แบบ พลิกเลยพลิกที่แบบสมมติถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีความแบบชำนาญมากพอเขาจะแบบ เออแบบเข้าใจไหมเวลาคนที่แบบป่วยอยู่อะแล้วแบบจะต้องทำอะไรที่มันเป็นแบบสวิตช์อารมณ์เนี้ยมันจะแบบ อาการมันจะออกชัดเจนแต่นี่คือเขาสามารถพลิกได้แบบชัดเจนเลยในตอนที่สั่ง
อืม
action แล้วแต่ว่า cut ก็คืออ่ะ มาพักไปพักไปพักอะไรเงี้ยใช่
แอะ <laughs> คันคันอะ
ก็คือถ้า
ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆ
ครับ
ครับอืม
อืมถ้าถ้าคนไม่รู้ว่าเขาป่วยก็คือไม่รู้อ่ะ
จับให้ได้แล้วกันว่าตอนไหนป่วย
อ่า
ไม่มีเลย
เออ
จะแบบดูไม่ออกหรอกแต่เรารู้ไงเพราะเราเห็นนี่ถึงบอกไงเป็นหนึ่งรู้เรื่องแค่หนึ่งเดียวเอ๊ใส่ใจแค่หนึ่งเดียว
นี่
ทำไม กัน อ่ะแล้วเรื่องที่เราไม่ยอมแพ้กันล่ะหนึ่งเดียวที่เราไม่ยอมแพ้เออ
เรื่องที่ไม่ยอมแพ้กันเหรอ
มันจะเป็นเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องติงตองครับ <laughs> แต่ว่าเราไม่ยอมเลยมันจะเป็นเรื่องแบบเรื่องติงตองเรื่องความแบบแกล้งกันมากกว่าเวลาสมมติผมแบบผมชอบแกล้งจักจี้เขาเนี่ยเขาไม่ยอมอะ
อืม ไม่ใช่ผมยังไม่ยอม
ไม่ยอมเลยครับเนี่ยเลยแกล้งคืนหนักกว่าเดิมด้วย
คือ คือผมผมเป็นพื้นฐานผมเป็นคนไม่ยอมคนครับคือ
อืม
ผมไม่เอาคืนผมไม่เอาคืนคุณวันนี้ก็ได้แต่ว่าสักวันหนึ่งผมจะได้เอาคืนอ่ะ
ผมเล่นผมเล่นเบาๆในคนนี้จัดเต็มเลย
ใช่
ครับอ่า
เออ
ใช่ผมผมจะไม่ค่อยแบบ
ใช่
คือถ้ามันแบบเล่นแบบนิดเดียวแบบจิ๊ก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 ผมก็จะผมก็จะเอาเลย
มีบ้างอ๋อ เออใช่เล่นนิดเดียวแบบแค่แบบจิ๊ดนิดเดียวมาแล้ว
เออผมก็จะใส่ใส่เต็มทั้งชุด
ใส่เต็มเลยใส่เต็มทั้งชุดเลย
ใช่
ถ้าเราแกล้งเขาสักสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะกลับมาร้อยอย่างนี้ป่ะ
กลับมาร้อยเลยครับ
อืม
ใส่เท่าไหร่ก็มาร้อยทุกครั้ง
<laughs>
<laughs> ใช่
ไม่แต่มันไม่ได้แกล้งแบบเฮ้ยมึง
มันไม่ได้แกล้ง มันไม่ได้แกล้งแบบว่าทะเลาะกันแล้วเป็นแกล้งแบบหยอกกัน
เออ มันไม่ได้แกล้งแบบบูลลี่อ่ะ
มันจะเป็น feel เหมือนสมมติถ้าเรารู้ว่าเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเราจะไปแกล้งให้มันแบบมันมีสีสันขึ้นให้มันแบบให้มันอ่ะ
อ่ะ
อืม
สมมติทำงานเหนื่อยทั้งวันแกล้งสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าจะเป็น
อ่า
feel feel นั้นนะครับ
อืมอย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมติว่าแบบจังหวะที่แบบมันไม่มีใครยอมใครแล้วมันมีจังหวะนั้นไหมที่สักคนหนึ่งอะยอมให้
ผมยอมเองครับปกติผมยอมเองเพราะด้วยความเขามาร้อยเปอร์เซ็นต์ผมโอเคไม่สู้ต่อแล้วเพราะถ้าเกิดสู้ต่อก็ต้องเกินร้อยแล้วเขาก็จะกลับมามากกว่าร้อยด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยพอดีกว่า
<laughs>
เอ คุณต้อง save ปอนเหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่ว่าอยากเห็น moment นั้นเหมือนกันนะ
ที่ผมแกล้งคุณหนักกว่าเดิมแบบโอ้ย
moment ที่เขาไม่ยอม
อย่าดีกว่า
ยังไม่ค่อยเห็น
เออแสดงว่าเราเป็นคนอารมณ์อร่วย
เราเราเป็นคนเราเป็นคนใจดีอยู่แล้วครับเป็นคนกลัวคนอื่นเจ็บอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าทำแรงอะไรเงี้ยอืม
ยอม เออเอออ่ะแล้วภูวินเรามีไหมเรื่องที่เราแบบไม่ยอมแพ้หรือเราก็เราก็ไม่ยอมแพ้เราเหมือนกัน
ก็เรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้เนี่ยแหละครับเรื่องที่ไม่ยอมแพ้เรื่องนี้เนี่ยแหละครับ ใช่ผมผมผมจะไม่ค่อยผมไม่ค่อยยอมเขาผมก็จะแบบ
อ่าอ่า
อืม
อยากถ้าเขาแบบจี้มาผมก็จะ
ผมแค่นี้เดียวผมแค่นี้ผมมาแบบ
เขาเขาจะจี้แค่เนี้ยแต่ผมจะแบบ
ใช่ใช่
หยุมทั้งหมด
หยุมหยุมหมดเลย
ใช่
หยุมหนักด้วย หรือบางหรือบางทีแบบลำหนักหนักด้วยหรือบางทีแบบว่าผมอยู่เฉยก็มาแกล้งผมนะมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
<laughs> หนักเหรอ
แต่แกล้งหนักตั้งแต่แรกเลยไม่มีแบบไม่มีไม่มีแบบไม่มีสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มียี่สิบเปอร์เซ็นต์มาทีไรก็ร้อยทุกที
พอดีเป็นคนมือหนักอ่ะอืม
เป็นคนมือหนักอืม
อืมเราก็ยอมเขาอะเนาะ
ยอมอยู่แล้วล่ะ
แล้วชอบปะล่ะ
เฮ้ยถ้าผมถ้าผมไม่ยอมคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจ็บตัวไงเนี่ย
เฮ้ย
ขิงกันแล้ว
ขิงแล้วขิงแล้วขิงแล้ว
อ่ะอย่างตอนนี้มีแบบหลายทั้งสองคนก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำอย่างเป็นนักเต้นอย่างตอนนี้ร้องเพลง
ครับ
มี cast เกม
ถือหน่อยเมื่อย
ได้เลยมาเดี๋ยวซื้อให้
มีไปเล่นหนังอะไรถ้าให้เลือกอาชีพหนึ่งเดียวเลือกอะไร
อาชีพนี้เอาคุณก่อนแล้วกันนะผมตอบก่อนนะ
ใช่ ถ้าในเลือกในบรรดาที่แบบสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย
ถ้าให้เลือกอาชีพ
อะไรก็ได้เลยใช่ไหมครับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักแสดงก็ได้ถูกไหม
ใช่ ใช่ที่แบบเรากำลังทำและเราอินอยู่ตอนเนี้ยเมื่อกี้เดาของ
ถูกลอตเตอรี่
ไม่
ออกเลยนะ
ผมไม่ค่อยชอบเอาสิ่งที่อินมาทำเป็นอาชีพครับแบบอินแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ผมรู้สึกว่ามันทำอย่างเช่นนักแสดงเนี่ยผมชอบ แต่ถ้าให้มาทำทุกวันผมก็ไม่ไหว
อืม
อืม
เออผมรู้สึกว่ามันจะ
ใช่
burnout
มันจะ burn out ครับ
อืมดังดังนั้นถ้าถ้าอะไรที่มันต้องทำแค่อย่างเดียวแล้วทำเป็นอาชีพผมจะทำในสิ่งที่แบบไม่ได้ชอบขนาดนั้นอย่างเช่นแบบแบบทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานทำอะไรแบบนั้น
จริง จริงจริงจริง
ผมจะเลือกแบบนั้น
จริงครับจริงคือแบบว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออแบบการเป็นนักแสดงมันอาจจะดูง่ายแต่จริงๆแล้วคือด้วยความที่เราจะต้องเล่นละครหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยในการปรับเปลี่ยนอารมณ์แล้วเวลาเราออกกองทีนึงก็หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้องใช้แบบพลังข้างในจนเกือบหมดซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเกิดทำทุกวันแบบไม่ไม่พักเลยอ่ะก็
ใช่
burn out ได้จริงๆอ่ะ
แล้วผมผมรู้สึกว่า ถ้าจะต้องทำอาชีพหนึ่งจริงๆไปตลอดและเป็นอาชีพเดียวที่ได้ทำเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นอาชีพที่ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าถ้าเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะเหนื่อยมากเลยอะเออ
โอ้มันจะเหนื่อยมาก เหนื่อยใจหนักกว่าเหนื่อยกายฮะ
อืม
อืม
ใช่ก็แบบอะไรที่มันแบบเนี่ย
ที่ที่ไม่
ใช่
<laughs> คิดที่แบบคิดอย่างเดียวไม่ต้องใช้อารมณ์ไม่ต้องใช้ความรู้สึกอืม
ต้อง
อืมใช่ครับใช่
แล้วถ้าเลือกถ้ามันทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้อง คิดเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยล่ะ อยากทำอะไร
อืม
โห
แบบ ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยสังคมจะบอกว่าแล้วตอนนี้เราแบบ
อ่า
ไม่ฟังคนอื่นนะไม่ต้องคิดว่าเงินเดือนมันเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยเราเราอยากทำอะไร
ก็ อืมผม ผมอยากเล่นดนตรีครับ
อืม
เล่นเล่นดนตรีแต่งเพลงแล้วเล่นดนตรีกลางคืนครับ
อืม
ใช่เพราะว่า ผมไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะแบบ คือเล่นในคอนเสิร์ตเล่นใน hall ใหญ่มันก็ดี มันก็สนุกแบบหนึ่งแต่ว่า เออ ผมอยากมี option ที่ว่าสามารถไปเล่นได้ทุกเวที
อืม
ครับคือแบบชอบชอบในการเล่นดนตรีแล้วเล่นให้คนอื่นฟังมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเป็น เป็นคนดูเป็นหมื่นหรือว่าคนดูแค่แบบสิบคนในร้านในร้านอะไรประมาณเนี้ยผมได้หมดเลยครับ แค่รักในการเล่นและการแต่ง
ผมผมเข้าใจ feel นี้ครับใช่แต่เอาเอาเอาของผมบ้างมาหรือว่าไง
ได้เอาสิ
เอาเอา <laughs> เอาเป็นเรื่องไหนก่อนดีเป็นเป็นเรื่องแบบว่าอาชีพที่อยากทำหรือว่าเป็นอาชีพที่
เอาสิ
จริงๆแล้วคือผมเป็นคนอารมณ์ศิลปินผมเคยเล่นดนตรีมาก่อนสมัยช่วงแบบมัธยมอะไรเงี้ยผมก็จะเข้าใจ feel เขาที่เขาชอบเล่นดนตรีคือเราเป็นคนชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับ performance มากกว่าเราเป็นคนที่ชอบแบบแสดงบนเวทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อย่างเช่นแบบเต้นถ้าเกิดเลือกได้แบบโดยที่ไม่คิดอะไรผมอยากเป็นศิลปินที่ทำงานเกี่ยวกับพวกแบบการเต้นมากกว่าอย่างเช่นแบบ ศิลปินแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเออใช่อย่างแบบแจ็คสันอีหวังอี้ป๋ออะไรที่แบบเขาเป็นคนเดียวแล้วเขาก็ทำของเขาหรือแบบ
ค่ะ
บี ไอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยใช่ที่แบบ เป็น feel แบบทำเต้นเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราด้วยความที่เราชอบเราเป็นสายแบบ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆมันคือการที่เราได้โชว์ perform บนเวทีมากกว่าการที่แบบแสดงครับใช่แต่ว่าการแสดงก็ถือเป็นใบเบิกทางอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบได้มามีทุกวันนี้ครับ
อืมแค่ไหมว่าต้องมีแบบคนมาชื่นชอบตอนเราแบบเออแต่ว่างานพวกนี้มันก็ต้องอาศัยแบบ
อืม ใช่ครับใช่อาศัยผลงานการฝึกฝน
คนดูเพื่อให้เรามีอะไรเนาะ
จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบนักแสดงหรือว่าการเต้นหรือการเล่นดนตรีคือ
ใช่
เบื้องหน้าที่ทุกคนเห็นมันคือการที่ประสบความสำเร็จแล้วเป็นเป็นแบบเป็นสิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรสมบูรณ์แล้วที่แบบไม้ทุกคนชอบแต่จริงๆแล้วการฝึกฝนหรือแบบเรื่องราวก่อนหน้าที่จะมาอยู่จุดเนี้ยมันมันไม่ได้ง่ายอะ ใช่มันต้องอาศัยการแบบซ้อมอย่างหนักมากๆกว่าอย่างอื่นด้วยจริงๆอืม
แต่แต่ทุกอาชีพก็เหมือนกันครับทุกคนเห็นแต่เบื้องหน้าไม่มีใครรู้เรื่องเบื้องหลังหรอก
ครับ
เนาะ
อืมถึงแม้เราจะทำงานหนักแค่ไหนหรือว่างานที่ถูก present ไปอาจจะเป็นงานเราแต่เราไม่ได้เป็นคน
อืม
present ยังไงทุกอย่างอยู่ที่เบื้องหน้าครับ
โอเค
อืม
อืมมีแค่เราเองที่จะรู้ว่าเบื้องหลังเป็นยังไง
อืม
เนาะอืมอ่ะถ้าให้ขอบคุณกันกันและกันนะแบบคำ
ไม่
เออ
จริงๆแล้วโอ้ตอนตอนเดี๋ยวต้องหาเรื่องที่ เพราะว่า
เรื่องเด็ด
เรา
อืมแต่เพราะว่าจริงๆแล้วก็
อืม
ก็พูดเยอะเลยนะครับเพราะว่า
เออเออเออ
ๆอืม
อืม จริงๆแล้วคือด้วยความที่ตอนนี้ปีปีที่สามเนาะปีนี้ใช่เข้าปีที่สามแล้วเพราะว่าเรารู้จักกันตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าตอนนี้สองพันยี่สิบสาม
ใช่ สองสาม
ยี่สิบสามใช่ก็ประมาณ
สี่ปีแล้ว
เออว่าเอ๊ะ
สี่
อ่าใช่
ไม่ถ้ารู้จักอ่ะจะจะสี่แต่ว่าปลาบนฟ้าเข้าสู่ปีที่สาม
ถ้ารู้จักจะสี่ปีแล้วใช่คือ ปีที่สามเฮ้อ
สองกว่าจะสามเออ
สองอ่าสองกว่าสองกว่าจะสามเออใช่ใช่โอเคใช่แหละโอเคครับคือด้วยความที่เรารู้จักกันมาแบบขนาดนี้แน่นอนว่าช่วงแรกๆหรือแบบช่วงนี้อาจจะแบบเราได้เรียนรู้กันในหลายๆเรื่องจนแบบเราเติบโตมาด้วยกันแน่นอนว่าทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาที่แบบเออ เด็กแบบว่าเอาแต่ใจกันมาบ้างในเราทั้งสองคนแต่ก็ยังขอบคุณที่ เราเลือกที่จะคุยกันตรงๆเลยแบบเปิดใจคุยกันทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเราไม่สบายใจเรื่องนี้เราเหนื่อยเรื่องนี้เราจะคุยกันเลยว่าโอเคนะเหนื่อยเรื่องนี้แล้วก็เวลาที่ผมเหนื่อยหรือผมไม่สบายใจอ่ะอ่ะแน่นอนว่าเขาจะคอยถามผมว่าแบบเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าแบบ วันนี้ดูไม่โอเคนะมีอะไรเล่าให้ฟังได้นะอะไรอย่างเงี้ยผมใช่อืม
ผมว่าสิ่งที่ผมอยากขอบคุณคือขอบคุณที่ไม่เคยโกรธกัน อืมเพราะว่า
ไม่เคย
ผมว่าสำคัญนะการคุยให้รู้เรื่องกับการเอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องอ่ะมัน มันเป็นเส้นที่บางมากเลย
ใช่ครับ
อืมแล้ว
คือถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วแบบเส้นมันขาดก็คือแบบมันก็
อืม
ทำให้มันมันเหมือนเดิมก็ยาก
เพราะว่าคำว่าเคลียร์ กับคำว่าทะเลาะเนี่ย มัน
ต่างกันมาก
มันต่างกันมากแต่มันนิดเดียวมากเลยมันมีเส้นแบบนิดเดียวมากดังนั้นขอบคุณมากเลยที่ไม่เคยแบบโกรธกัน
มันต่างกันมากแต่แต่มันใกล้เคียงกันมากใช่ ใช่ครับ ครับ
ไม่เคยขึ้นอารมณ์ใส่กันอืม
อืม เออ
อืม
เราเข้าใจอะไรแบบนี้ดีเพราะว่าคือนั่นแหละ
อืม
สำคัญมาก นะครับ
อ่ะสุดท้ายถ้าให้นิยามกันและกันในคำเดียวนิยามว่าอะไรดี
หล่อขึ้นนะหล่อขึ้น
เราขึ้น
หล่อขึ้นเฮ้ย
เออ
เหรอ
จริงๆเฮ้ยมันแบบ ผมบอกให้นะผมยังมีรูปที่โชว์ได้เลยว่าปลาบนฟ้าหรือรูปแรกๆที่เจอสมัยกิฟเต็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนั้นกับตอนนี้อยู่ดีๆคุณมาแบบพอเพื่อนนายหรือช่วงแบบสิ้นปีหลังๆมาคุณแบบเปลี่ยน เปลี่ยนจากแบบว่า baby fat ความเด็กทุกอย่างหายไปเลยโตขึ้นแล้ว นี่ขนาดผมตอนอายุผมตอนผมตอนอายุเท่าเขาสิบเก้าอ่ะ
ฟิตเนสครับ
เออเออเออ
ผมยังคือด้วยความสิบเจ็ดผมก็เด็กสิบเก้าผมโตขึ้นก็จริงแต่ยี่สิบสองผมโตกว่าสิบเก้าแล้วลองนึกภาพว่าถ้าเขามายี่สิบสองถ้าผมแล้วเขาจะยิ่งโตไหมอ่ะ
<laughs> อ
เออจะยิ่งดูหล่อกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ย
ื ม
เราหวั่นๆไหมเขาจะมาชิงตำแหน่งความหล่อเรา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย ผมผมยอมแพ้ไปนานแล้วครับที่ผมผมบอกผมบอกแม่ผมหรือผมบอกพี่แจ็คหรือผมบอกทุกคนแล้วว่าเฮ้ยไอ้ปุยมันหล่อว่ะแซงกูไปแล้วนะ
<laughs>
อ่าแล้วภูวินล่ะคะ
เขาสบายขึ้นครับ สบายตัวขึ้นรู้สึก เป็นตัวเองได้เยอะขึ้นได้มากขึ้น
เป็นตัวได้เยอะขึ้นด้วยติงตองขึ้นด้วยอืมผมแบบ
อืมเป็นเรื่องที่ดี
ผมปลดล็อกเลยคือด้วยความที่เมื่อก่อนเราเป็นคนขี้อายมากตอนนี้เราก็คือแบบ มันมีจุดหนึ่งอ่ะคือด้วยความที่เราผ่านอะไรบางอย่างมาที่มันเป็นตัวปลด่ล็อกความแบบ
ใช
เข้าใจในวงการบันเทิงหรือแบบเข้าใจในการเล่นกล้องไม่เขินแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหผมปล่อยเต็มแม็กเลย
อืม ดีละ ธรรมชาติดีที่สุด
ความจอยความช็อต feel ด้วยบางทีเป็นคนจังหวะแปลกๆจริงๆอะ
อืมครับบ๊ายบาย